มื้อนี้พี่อูเปิดฮ้านให้แม่จัน
เจ้าของร้านบ่อยู่เหรอ
ก่อนเปิดแล้วเพิ่นไปสิตอนนี้เพิ่นก็เฝ้าฮ้านให้แม่จันจริงๆนะ <laughs> เฝ้าเพิ่นสมควร
รถแล้วแม่มีผู้ชายสองคนนั้นจอดรถนำ ตายแล้วแม่เดินไปผู้เดินจอดรถนำเลยนะคิดในใจ โอ้ยจะเบิ่งแบนทำไมเออเขาจอดรถนำใส่หมวกกันน็อกคือแบบสิ
สบายดีทุกคนมื้อนี้ก็มาอยู่กับช่อง
สบายดีทุกคน น้องแฝดบอมยู
มื้อนี้บอมกับยูสิพาไปไสอยู่
มื้อนี้น้องบอมกับน้องยูจะพาทุกคนไปจอบเบิ่งเอื้อยอูคำนั่นเองเนาะ
แม่น
<laughs> ไปเป็นพยานให้แม่จันแม่จันฝากฮ้านเอื้อยอูคำไว้จักบ่ฮู้ว่าเอื้อยอูคำสิเฝ้าฮ้านให้แม่จันบ่เพราะว่าแม่จันหั้นไปเวียงจันทน์หั้นน่ะโดนเติบเนาะ
เนื่องจากว่าแม่จันเพิ่นไปเวียงจันทน์ไป
แม่น
บ่ไปหยังเขาเอิ้นว่า
ไปเฮ็ดทาน
แม่นไปเฮ็ดทานโดนเติบแล้วเพิ่นเลยไปเวียงบ่ก็บ่ฮู้นำเพิ่น
แม่น แล้วเพิ่นไปโดนแล้วเนาะเพิ่นฝากฮ้านกับเอื้อยอูคำว่าให้ลูกเฝ้าฮ้านให้แม่เด้อว่าซิมื้อนั้นอันก่อนเพิ่นจะไปน้องแฟดก็ไปกินตำอยู่เรือนเอื้อยอูคำมื้อนั้นเนาะ แล้วเลยว่ามื้อนี้เราจะพา FC ไป FC เอื้อยอูคำไปเบิ่งว่าเอื้อยอูคำจะเฝ้าฮ้านให้แม่จันบ่ <laughs> เนื่องจากว่าแม่จันไปเวียงจันทน์โดนบ่แม่นเอื้อยอูคำลักปิดฮ้านแล้วหนีไปบ่หนีไปอีนแล้วบ่ <laughs> เดี๋ยวน้องบอบกับน้องยูจะพาทุกคนไปเบิ่งเนาะว่าเอื้อยอูคำจะเฝ้าฮ้านบ่
นี่ไปลิ้นแล้วบ่ เอออื้อคำเพิ่นแชตบ่ตอบก็สิแปลว่านอนติ
<laughs>
<laughs> เฝ้าร้านให้แม่จันอย่านอนได้ออื้อคำ
เดี๋ยวเราจะไปหาเอื้อยอูคำกันเลยเนาะไป
<laughs> ไป เปิดร้านแล้ว
ตอนนี้เราใกล้สิฮอดฮ้านอุ้ยเปิดอยู่เนาะ มื้อนี้เปิดฮ้านให้แม่จัน
เจ้าของร้านบ่อยู่เหรอ
ก่อนเปิดแล้วเพิ่นไปสิเด้อนี่ ฟ้าๆค่อยๆนี่นะ โอ้ยนอน
สรุปเป็ดอยู่ไหน
เพิ่นนอนสลบเป็ดอยู่ไหนนะคะทุกคน
นะ
<laughs> ตอนนี้เพิ่นก็เฝ้าฮ้านแม่จันจริงๆนะ เฝ้าเพิ่นสมควรว่าเฝ้านอนเฝ้าฮ้าน
ตุ้มห้ากับเมือง
<laughs> นอนเฝ้าฮ้าน
ห้ากับเมืองห้ากับได้นางเมื่อกี้
นี่เนาะเอื้อยอูคำ
สบายดีทุกคน
มาอีนำเอื้อยอูคำพา FC มาเบิ่งว่าเอื้อยอูคำสิเฝ้าฮ้านให้แม่จันบ่
เฝ้าทุกมือ
<laughs> นาน
ไม่ได้ไปเซอร์ช่วงนี้ มีแต่แบบแรงๆก็ยังปิดฮานแล้วก็ไปลิน
แม่จันเบิ่งแม่จันก็สิได้ฮู้เนาะว่าเอื้อยอูคำเฝ้าฮ้านให้แม่จันทุกมื้อ
บ่ได้ไปเสิร์ฟบ่ได้ไปเสิร์ฟ
<laughs> บ่มาอีนนำเจ้าไง ว่าตอนนี้
บ่มีหม้อไฟน่ะเอ้ยก็ได้ บ่มีผู้ใดเฝ้าร้าน
จักหน่อยไปฮอดสวน
เออ มื้อว่าไปตลาดมื้อแลงย่าแหละรถตุกตุกรถไป
ไอ้ตึกก็รถไปสิ
โอ๊ยอัน รถทันมึงว่าอันตานบ่ทันแล้วเอารถไปเมือง มื้อแลงตุกค่อยออกมา
ไม่เดิมแม่จันมา
บ่รู้
<laughs> เป็นเป็น
ช่วงนี้พี่อู่คำสวยขึ้นเลยเฮ้ย <laughs> เออ
โอ้งามขึ้นว่าซั่น หัวก็บ่ได้สระนี่
งามขึ้น
มีค่ายองไหมสวย
ไม่มี
หน้าข้าวขึ้นได้เออคำ
ไป ไปที่เดิมมื้อนี้
ไปเชื่อมาห้าเจ้านี่ก็จะว่า
บ่ได้นอนวะ
โบ
โอ้ยเฮาบ่เคยนอนช่วยจักเทื่อ
ไปเสาะตัวงัวมา
บ่ว่าบ่เคยนอนช่วย
ตั้งแต่เฮ็ด YouTube มายังไม่ได้นอนช่วยก็เออคำ <laughs> น้ำลายฟุก
แต่ YouTube เขาบ่ได้เคยนอนช่วยว่าซั่น
จักบัวสินอนคันตัวเองนอนผัดว่าบ่มีคลิปลงบัดนี้
บ่ได้นอนกันเลยก็เลย เลี้ยงแก๊บๆๆๆอยู่นี่แหละบ่ได้กำลังสิอันรับคนเพิ่นมาซื้อเครื่องแหละ
ไปนั่งคุยกัน
นั่งรอคนเพิ่นมา
มันบางมันมืด อันนี้ฮะเออคำมื้อนี้เอาเครื่องออกค่ายให้แม่จันเด้อมื้อนี้เนาะ
แต่ละมื้อบ่ออกขนมก็ยังบ่ได้ห้อยซื้อมาบักกะหลายยังซื้อมากับอันนั้นก็ยังบ่ได้ห้อยบ่ได้เลย
<laughs> แต่ละมื้อ
เมื่อวานนี้ซื้อเครื่องมายังบ่ได้ห้อยบ่ได้เฮ็ดเลยนะ
ไป
เออก่อนยังค่อยไปตลาดแต่เช้า
แต่ละมื้อนี้เพิ่นบ่เอาเครื่องออกค่ายแล้วมื้อนี้ผิดปกติแล้วอีก
มื้อเดียวบ่เอาเครื่องออกขายไม่ได้ขายดีเดะ
เอาเขาก็เก็บเครื่องเองซะนะ
ถ้ามื้อเดียวอันเอาเครื่องออกสิบ่มีบ่ค่อยได้ขาย
มื้อนี้ได้ค่ายเขาเด้อมื้อนี้เฮ้อแม่จัน
มื้อนี้ว่ามื้อนี้บ่ได้ขายดีเมื่อวานนี้ได้ขาย
เมื่อวานนี้เอื้อยพัดบ่อยากอยู่ซะวะ
เมื่อวานนี้บ่เออไปหาไอ้ตุกเมื่อวานนี้ก็ค่ำละ5 โมงสิฮอด6 โมงละ ก็ไปใส่ตลาดไปซื้อเครื่องตลาดเมื่อวานนี้แล้วก็เลยไปในบ้านเลย
ตอนนี้เหือนอยู่ต้นหน้าเหือนเอื้อยอูคำเ
ใกล้แล้ว
อืม
พิ่นก่อสร้างเหือนอยู่เนาะก็เลยว่าฟดๆหน่อยหนึง
อันโตเพิ่นเอ็ดบานไอ้ใหญ่ๆนี่เพิ่นสิเอาแก้วมาใส่เอาติเนาะ
อืม รู้สึกแก้วโซ
ใช่เด้อ
โอ้
เหมือนมันเป็นสไตล์โมเดิร์นว่าซั่น งามอยู่เดะเนาะ
งามหมดบ้านหมดลองซานนี่มีแต่เฮือนเพิ่นซ้ำ
เออแม่น หมดลองสร้างมีแต่เรือนเพิ่นแบบนี้
งานเฮาเด้สไตล์เด้อ
อ่ะห้องลงมาจักหน้อยก็เฮือนเฮาเหรอ
ให้ป้าดาวเอาตัวงัว
คลาสสิก
เอาป้าดาวเนี่ยไปมัดงัวอยู่ซื่อ
สไตล์คลาสสิก นี่ดุ้ม
อันงัวเพิ่นว่ามัดแต่ละเฮืออยู่อันนั้นน่ะอยู่ห้องค่ะ
อืม อืม
หาว่างัวเจ้าก็
งอเด้องอเอ้ยบ่มีจักโตละขายหมดละ
ขายหมดแหละขายให้เอวคำหมดแล้วว่าอีก
อันช่วงไปเรียนแล้วอัน บ่มีอันผู้เดียวอันอยู่กับอีแม่แม่อยู่ผู้เดียวแล้วมันยุ่งยากเดะ เอางัวแบบไปเอางัวเอาควายก็เลยแบบขายมันซะ ใช่บ่จึบ่นึงกับเข้าหน้าเขาบ่นึงกับเข้าอัน
แท้เอ้ย
ส่วนเข้าตลอด
ป่านไปเสาะงัวกับอีบอกเมื่อกี้ดิขึ้นไปเทิงเอาแท้ว่าสุดท้ายแล้วตัวงัวอยู่อันพี่อยู่กอง
อยู่ทางเป็นตุ๊ติ้ง
เข้ามาตุติอันไปฟักเนออันมีอันนั้นแล้วอ่ะมีพักกุ้มหรอวะ
ปักกุ้มเอ๊ะบ่ทันปรุง
บ่ อันนี้เราอยู่
ยังบ่ฮู้
<laughs> ไปเลาะเลย
<laughs> ยังบ่ฮู้เลย
ยังบ่ฮู้ย้อนว่ามันยังบ่มี
เออมันต้องบ่ทันมีแหละไปนี่เดี๋ยว
เฮอ
เนาะอีกหน่อย
ปะหน่อย
ปลาน้อยนั่งนะแม่อะ
ถึ
วันนี้ปลาน้อยก็มา
กฝนประมาณเทื่อนึงถึกฝนประมาณเทื่อนึงสองเทื่อเลยเนาะ
อืม
ก็สิ
มันบ่ถูกฝนน่ะเนาะพักนอกก็บ่ออก
นั่งไม่ปลาน้อยยานยานว่ะ
นั่งเลยปะน้อย
ยานเฮาเลยปลาน้อย
ข้างนอกนี่เอ้ยว่าค่ะมันถึกฝนอีกเทื่อนึงนี่คือสิโป่งออกไล่
ป๊อดตัว แก่สรุปสลาบอยู่เลยเนี่ย
อืม อยู่หน้าไม่ตู้อันอยู่หน้าอันไม่ได้ลานอะไรนะ
เจ้าก็ไปแล้วว่ะ
เออเขาว่า
<laughs>
<laughs>
ให้เขาเฮ็ดสวนนี่เขา
อืม
บ่ฮดมันละอันส่ง
รดน้ำเนาะ แต่พวกอ่านภาคบนนอกบนหน้านี่บ่มีหรอกนะ
อู้ยังน้ำยังบ่แห้งปีนี้น้ำหนานแห้งค่ะวะ
เอาน้ำแห้งยังค่อยมีหรอ
น้ำขึ้นพุดซ่องพุดตี้น้ำขึ้นพุ่นจึงมี
เออ ว่า
เออ
น้ำแห้งแต่ละเทื่อเฮาข้ามน้ำไปเลาะเก็บเด้ อันนี้น้ำยังบ่แห้งซ้ำน้ำอยู่อันน้ำห้วยหั่นน่ะ แต่ละปีหันลุงดุมตันฝ้ายเด้มันบ่แห้งหั่นแต่ละปีหันมันแห้งก็
แต่ละปีเดือน 12ให้ได้ไปงมปลา
อยู่น้ำห้วยหันก็ยังบ่อันทันคาดซ้ำเอเฮวเฮือนเฮาแต่ละปีหันคาดหมดละอยู่น้ำห้วยหั่น
แม่น่ะ
เออ
ห้อยเหี่ยวอะไรก็มีว่ะอยู่แถวนั้น
ปีนี้ มีโตดำน้ำลงไปเอาแหละ
ห้อยหันจูบมันหลายเนี่ยแต่บ่สร้างสิเก็บน่ะเอ้ยนะมันเป็นอันนั้นนะจักเป็นอะไรวะ
น้ำลึก
มันตัวน้อยๆน่ะ
เออสมมุติเก็บลงไปบลุ้มบนนึงก็น้ำขุ่นไปหมดแล้วบ่เห็น <laughs>
บักหลายๆ เออ
ง่อมง่อมง่อมไปเลย
งมไปงมไปปิงจับมือขึ้นมาแล้ว <laughs> ป่านมื้อนั้นเราไปซ้อนนั่นกวดเขากวดเอาอยู่คูดอยู่ตามฝั่งเนี่ยคูดขึ้นมาคูดขึ้นมาได้กอเทื่อละ6 7โตเทื่อละ8โตก็มี ได้แต่อยู่บนนั้นแหละคูดไป
ห้อยว่ะ
อืม
คูดไป
ตัวกุ้ง
อีแม่ว่าอันบอมบอมขึ้นมาแม่ว่าสิเอ็ดเลยแม่เห็นปิงมันโดดขึ้นมาเลยโอ้ลอยตรงเลงตรงเลงอยู่นะ
เออ
แต่ละปีบ่เคยมี
พอกินยอมื้อน่ะเฮ็ดเป็นซ้อนๆนั้น
ฮะเจ้า ขอให้พอว่าอ้อ
จะได้โอเค
อ้อเจ้าก็ขึ้นเอาเอ้ยซ่องคาบผุนกินกับบ่หมด <laughs> น้ำมันกินบ่หมด
น้ำแม่นบ่ น้ำมันกินบ่หมด
ตอนนั้นกินแต่หมดก็หมดคืนหมดละ
โอ้มันซ้อนยากอะเดี๋ยวนี้เออปีนี้คือบ่มีห้อยอันนั้นเนาะห้อยอันห้อยกินยาเนาะ
กายซะว่า ยัง
เฮ้ยก็งามนี่เนาะห้อยกินยาหลายๆค่ะ
มีก็ มีก็อยู่พุ่นแหละเพิ่นว่าการเอามันออกกลางคืน
ไปการห้อย
ปะดาวปะดาวมาบึ้ง
เอาไปแล้วจะยังบ่ได้ไปอันนั้นน่ะมันไอ้มอนวะ
ไปมา
ไปมาละ
อยู่บ้าน
เออ เขางงว่าไปตอนเด้อ
แล้วลอยละ
เออ
อยู่หมอนี่ไปอยู่
ไปอันเด้อ
ไปอันนั้นไปผสมห้ำแบบนี้นะ
งง
งง
ไปผสมห้ำซาวห้ำ
ไปผสมเข้า
เอ็ดเด้อเพิ่นสิเอ็ดเด้ออันนั้น
เพิ่นแบบเอาข้าวเปลี่ยนซาวใส่ห้ำหั้นนะ
ผสมเข้า
จักเฮาก็บ่ฮู้
ซาวใส่ห้ำแล้วแม่นหายใส่เป่า
มาค่าย
ค้อนมาขาย
เป่าเขาเลยปะดาว
มันเว้าเป็นต้นมันบ่ได้เว้าเป็นเป่า
เออ
เอ็ดเป็นขี้ฝุ่นว่ะ
ฮะ
เอ็ดหำเกือบเป็ดใกล้ๆหัว
โดย
เออ
แบบว่า
เอาเขาเปลี่ยนเซอร์
หากะฮู้ก็
เอาข้าวเปลี่ยนซาวแบบป่นห้ำได้ป่นข้าวเปลี่ยน
เออ
มาขายแล้วมันได้ดีค่ะ
มันมีข้าวไล่ดิ
มีข้าวหลาย ซาวแนวนั้น แล้วอันนี้เรา
ยังห้ำบดก็ไป
ไปผสมข้าวอันนี้นะ
ห้ำบดแล้วเขาก็เอาข้าวเปลี่ยนมาซ่าวใส่เอา
แล้วก็เป็นซาวแล้วมันก็เป็นตะแซ่บคือพี่เลยนี่
ห้ำซ่าวใส่
เป็นตาแซ่บ
เป็นตาแซ่บ
ว่า
ว่าก็บ่ได้
เนาะ
เป็นตาแซ่บ
แต่แซ่บก็
ที่มันงามมาซื้อเราก็
ค่อยกินแล้วบ่นึงอัน ห้ำอ่อนเสื้อเข้าเปลี่ยนหั้นนะ
อือ
เออ
พ่อแม่เฮ็ดให้กิน
ก็มีว่า
ได้กินแล้วก็
กินห้ำมาเด้
เออ
ป้าดาวว่าเคยกิน
เคยแท้แม่
โอ้โห
ก็บ่ได้แม่นสิป่นหลาย ห้ำอ่อนมันนึ่งสุกแล้วมันก็
ห้ำตะกี้หั่นนะห้ำเฮาตำเข้าหั่น
เบิ่งทางพี่ก็ตั้งใจ
ห้ำเข้าต่ำได้จังเป็น
นะ เออ
เออ
ได้บ่แม่นห้ำคือเดี๋ยวนี้ได้
ทำเกลือเอา
บ่แม่นห้ำมันนั่นเด้
ห้ำเข้าต่ำอ่อนๆได้
ตะกี้ตำเข้าหั่นนะตำเข้าแล้วบัดนี้แหละเฮาเอาขึงฮ้อนฮ้อนฮ้อน
เฮาเคิงอ่อนๆ
เดี๋ยวนี้เฮาข้ามไปยุคอูหานหน่อยนึงก่อนเนาะ
บ่ฮู้แหละบ่ฮู้ตำเขาแหละบ่เคยเห็นจักเทื่อ
บ้านนี้เฮาเอาอันอ่อนๆแล้วมาผสมกับข้าวหั้นแล้วเฮาก็มาซาวๆแล้วก็เฮาก็นึ่งต้มบ่แม่นนึ่งต้มคือต้มอันนี้ได้กินก็
รุ่นแม่ตัวเพิ่นตำเข้านะ
เสื้ออีแม่หันเออเสื้อฮู้อยู่อันห้ามเฮานี่เสื้อแล้วแหละ
แล้วอันนั้นยังมันยังอยู่ปอ
<laughs> หมดยุคละ
หมดยุค
พู้
สีเขายังเกือบสิบ่เห็นเดี๋ยวนี้
เออ ตำข้าวยังบ่ได้บ่ฮู้นะ
เด็กน้อยสมัยนี้บ่ได้ฮู้สีเขาสีเขียวนะมีแต่ เงินเซาเขาซื้อเนาะ
อืม
ซื้อเขา
แม่แล้วมื้อละบ่ห้างกินห้างทานนะ
แล้วเหรอดิ
เออ
แล้วแต่มื้อซืนเนาะมื้อเดียว
เออ เพิ่นน่ะยัง
เราอัน ส่งสการแล้วเราก็กลับมาเวียงมาเลย
บ่โอ
ไอ้ดีก็มาเวียกแล้วอีแม่ก็ไปเฮือน
้ อาๆ
ไปก็ซื้อปีละ ปีอันเขาขายปีรถให้เฮาเหรอคิด รถเฮากับเฮาเฮากับอันปีรถฮาละแมนอัน ไปคนละอันรถนั้นรถนั้นเฮากับรถท่านอันเออเฮากับเครื่องไปคนละทางเครื่องอันอยู่รถคันนึงเฮาอันอยู่รถคันนึงแล้วอันตื่นเช้ามาแล้วนั่งท่ารถคันนั้นกลัวมันสิเข้าคิวหั้นนะแต่ว่า20 นาที30 นาทีเสื้อสิได้อันเสื้อสิได้อันนั้น จะสิได้เครื่อง
เป็นลืมเครื่อง
บ่ได้ลืม ที่แรกเขาเจ้าขายปีให้พิษทีแรกขนาดเขาเจ้าขายปีให้รถคันนึงแล้วขึ้นไปแล้วเขาเจ้านอนอยู่เขาเจ้าก็ว่าเอ้าอันนี้ก็ปีค่อยเขาเจ้าว่าโอ้ยขายปีเจ้าพิษ บ่แม่นรถคันนี้รถคันนั้นว่าสิ อันคนอยู่ในรถน่ะถ้าแต่พวกเฮาสองคนว่าพวกนี้คือบ่มาเทื่ออันสองอันนี้นะสองอันเตียงตัวนี้น่ะ เอาแล้วโอ้เขาเจ้าขายปีให้พิษ บัดนี้เครื่องเขาจะเอาเข้าในน่ะมันค้นยากเนาะ สัวสิคนใดก็เลย บ่ได้คนละ ขี่คนละอันมา เครื่องอยู่รถคันนั้นต้นโตอยู่รถคันนี้ ลงรถมาคือบ่มีอันใดแล้วแวว <laughs> นั่งอยู่นั่งท่ารถจนฮอด
เออรถสองคันท่านสิไปนำกันสิวะ
เออ ออกพร้อมกัน
นี่ก็คือสมุดบัญชีของเอื้อยอูคำ
ตอนไปลิ้นปักเซจดไว้ว่าตัวเอง แต่ละมื้อจ่ายอันเดอจ่ายอันเดอแล้วหมดเท่าเดอเท่าเดอหั้นนะ แต่ว่าสิเฮ็ดคลิปอันว่าอยู่ว่ามาเที่ยวลาวแล้วอันใช้งบใน10มื้อน่ะสิใช้งบเท่าเดอให้มันคุ้มหั้นนะ เฮาหมดกับไอ้ทิพย์หมดคนละเท่าใดวะหมดคนละล้านปลายแหละเกือบ 2 ล้านนี่แหละ
บาทโต
ประมาณนั้นแหละ ไปแต่วันที่21 21 22 23 24 25 26 27 27บ่ได้จ่ายนะจะกีบเลย27มื้อวันที่27หั้นน่ะ28
มีการบอกได้ว่าบ่ได้จ่ายเลยจักกิ้ว
28 28ไปจากมือ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดไป8มื้อ
ล้านปลายหนึ่ง
เมื่อซ่องประมาณ
นี่ก็คือสมุดบัญชีของเพิ่นเนาะทุกคน
คันถ้าแบบถ้าแบบว่าอันสิว่าเดี๋ยวว่าถ้าแบบว่าอันค่าเข้าค่าน้ำอันเดี๋ยวแบบรวมสั่งซื้อเครื่องแบบมายิกมาย่อยเด้อนะก็ตกประมาณคนละ2
แผนที่
ล้านกับ4 ล้านไปอัน นะ4 ล้านก็ถือเงินไทยก็ประมาณหมื่นกว่าบาท สองคนไปหั้นนะ ก็บ่ได้ประหยัดเด้กินหั้นก็ได้ บ่ได้ประหยัดเด้อยากกินเลยกินห้ากินหาวไปแถวว่าได้เห็นอันอู้บ่เคยกินกินบ่เคยกินกิน <laughs> อันแบบอันไปลิ้นทะละแม่นอันตั้งใจกับตัวเองไว้ว่าอันสิ่งที่ตัวเองอันเดียวที่ตัวเองเคยกินแล้วบ่ค่อยกินคันสิ่งอันเดียวที่บ่เคยกินเห็นแปลกๆแล้วกิน <laughs> ซื้อกิน <laughs> ไปปักอันไปอันตาดฟานไปกินซีนฟานเด้ไปกินซีนฟานไปกินปิ้งซีนฟาน
เอาฟานเขาเลี้ยงหวะหรือว่าฟานเขาหา
บ่แหล้ว เขาหาติเนาะแถวนั้นเนาะมันน่าจะมีเนาะ
เปิ้ เขาคือสิมีหลายเนาะ เปิดร้านฟาน
ไปฮอดตาดฟานก็ไปขี่สลิงอันนี้ก็ใช้เวลาหลายล่ะ จนฮอดเที่ยงแล้วกลับออกมากินข้าวเข้ามากินข้าวแล้วก็ขี่รถไป ไปลิ้นตัดเหยืองลิ้นตั้งเหยืองแล้วกลับมาก็ขี่รถซอกอัน ส่วนกาแฟอันที่เขาเจ้าเขียนว่าปากซองกาแฟอันปากซองอันที่กาแฟต้นลายๆหั้นนะ มันจนมันกลายทางแยกไปเซกองพุ่นตัว
กะทางไปอัตตปือ
เออทางอัตตปือพุ่นน่ะเขาขี่รถจักรไปฮอดพุ่นน่ะเฮาหั่นน่ะก็เอ้ยทิพย์หั่นน่ะเฮาเป็นคนขับขับไปขับมาอีก
เออ
ซิ่งเลยว่าซั่นอันขี่ไปฮอดอันดอนเด้อเนาะขี่ไปฮอดอันทางตัวนี้ทางแยกไปอัตตปือเนาะเออทางแยกไปซีกองตัวนี้เนาะตัวนี้ทางแยกไปอัตตปือแล้วไปตัวทางหน้าหั่นน่ะ ไปแล้วแม่นจอดรถแล้วแม่นมีผู้ชายสองคนนั้นจอดรถนำ ตายแล้วแม่เดินมาเดินจอดรถนำเลยนะคิดในใจโอ้ยจะเบิ่งแบนทำไมเบิ่งเขาจอดรถนำใส่หมวกกันน็อกคือแบบสิสะกดรอยตามไงฮะนะ โอ้ตายแล้วตายแล้ว
เข้าไปเด้อ
ไปพอเข้า
เออแท้จริงเข้าไปพอเข้าอันนี้คิดไล่ ซิ่งว่าสั่นไปซอกซอกอ่านมันต้องมาทางนี้นะมันต้องมาทางนี้นะเราเบิ่งนำ Google Map เบิ่งไปเอ้าไอทิปมันก็มาที่กันดิแต่ว่าอีกหน่อยนึงฮอดอีกหน่อยนึงฮอด
อัน ไป ไปฮอดสวนกาแฟหั้นแล้วไปอีกไกลเติบ จั่งแม่นบ้านพี่น้องอันแม่น้อย
แม่นเหรอ
อืม
อืม
อยู่บ้าน
ลมอันเดียวกันเราบ่ฮู้เลย
ว่าเรื่องอันจ้างตัวเมืองสวรรค์เป็นหลัก35
เราเรื่อง
นี่เนาะทุกคนตอนนี้เราก็มาหาเอื้ออูคำ
ของจ้า มูมีอันเดอเนาะ
หลังจากที่แม่จันไปเวียงหลายเติบเอื้ออูคำเพิ่นก็เปิดฮ้านให้แม่จันแล้ววันนี้
พอฮาน
มื้อนี้เรา
ขายเครื่องเอาเงิน
ให้เครื่องเอาเงินให้แม่จัน
มือค่ายมือบ่ได้มือได้ค่ายมือบ่ได้ค่าย
มื้อนี้เราก็สิปิดคลิปไปเพียงเท่านี้เนาะแค่เอา อันแค่มาเบิ่งเอื้ออูคำว่าเปิดฮ้านให้แม่จันบ่มื้อนี้หรือว่าปิดฮ้านไปลักอินบ่
บ่ได้ไปเซอ
แล้วเพิ่นก็บ่ได้ไปเนาะเพิ่นเปิดฮ้านให้แม่จันตามที่แม่จันอันคำสั่งที่แม่จันบอกว่าเปิดฮ้านไว้ให้แม่ แล้วก็สิปิดคลิปไปเพียงเท่านี้เนาะให้เอื้ออูคำแนะนำช่องตัวเอง
โอ้
<laughs> ช่องของน้องอู้
ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้น้องแฟนละกันน้องอู้ในคลิปต่อไปเด้อคลิปนี้บ่ได้มีอันเด้อเนาะแบบบ่ได้ไปสิเด้อน่ะ บ่
แม่น
ถ้าแม่มาบ่แหละบ่ได้ไปสิเด้อเฝ้าฮ้าน อยู่เฮือนซื่อๆ
เฝ้าฮ้านมึงบ่ได้ลักไก่แม่จันอีกเหรอวะ
<laughs> เวลากลับจับยาก
<laughs> จับยากคันจับง่ายอยู่ไหมเนาะ
บัดตอนนี้พัด ย่างมาลิ้นง่ายอยู่เนาะ
ยางมาแต่สิเอาบ่ได้ ต้องแบบกลางคืนค่อยเอาได้ มื้อนั้นอันเอากลางคืนพัดข้างพัดอันออก <laughs> ตื่นเช้ามาก็บ่ได้กินค่ะ
<laughs> บ่อยากจะกินเด้บ่อยากจะกิน <laughs> แล้วเราก็สิปิดไปคลิปไปเพียงเท่านี้เนาะ
สิไปฮดสวนสลี
สิไปหดสวนซะเลย
สิไป ฮดสวนสลี <laughs> เพราะว่าสลีที่น้องแฟดไปปลูกอยู่ฟากน่ะอยู่ฟากเหนือหันป่านนี้ก็กระแดงน้ำอยู่แล้ว
ทิศหนึ่งไปฮดสองเทื่อ
ทีหนึ่งหดสองเดือนก็เกินป้าทีหนึ่งหดสองเดือน
เอา เอากระแทกมันบ่ทันไปฮดดิ
เพิ่นว่ามันเป็นดินซุ่มเด้มันเพิ่นว่าบ่ฮดมันหลายก็ได้เพิ่นว่ามันเป็นดินซุ่ม
มันเป็นดินซิม เออ
มันบ่ได้มักกันน้ำปานใด
เออ
สลีบ่ได้มักน้ำว่ะอืม
แล้วเราก็สิฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้อู้และน้องแฟดเด้อ
บ๊ายบาย
สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนบ๊ายบาย
บ๊ายบาย